สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาชม เจ้าฮิตาชิ ZX 200-1 นะฮะ เป็นงานเคลียริ่งครับ เตรียมพื้นที่ในการก่อสร้างนะครับ นี่ฮะ งัดต่อไม้แบบชิวๆครับ กับความแรงของรถ200นะครับ พิกัดน้ำหนักก็อยู่ประมาณ20ตันครับ ต่อไม้ใหญ่ๆอย่างนี้นี่ต้องบอกว่าสบายมากฮะ งัดทีเดียวกระเด็นกระดอนฮะ เป็นรถของทีมงานหจก.สิงห์หนุ่มนะครับ วันนี้เรามาเคลียร์ลิงหน้างานครับเป็นงานวัดครับ ก็เดี๋ยวจะมีการขุดหลุมวางท่อนะฮะ หน้างานไม่ใหญ่ครับหน้างานเล็กๆนะฮะน่าจะใช้เวลาอยู่สักประมาณสัก3 ชั่วโมงก็น่าจะจบนะครับวันนี้ สลักบุ้งกีนี่หลวมหน่อยครับ ยังไม่มีเวลาจอดทำเลยฮะ นี่ครับบั้นท้ายสวยงามครับ ช่วงล่างเต็มครับคันนี้ครับ กับการทำงานนี่ ถือว่าคุ้มกับราคานะฮะ นี่ครับ เราก็จะขุดตามแบบอย่างนี้แหละฮะ เป็นงาน รู้สึกเขาจะทำเป็นเหมือนใน แท้งน้ำประปานะฮะ เราก็เลยต้องมาขุด เพื่อที่จะให้เขาเทคานได้นะครับ เป็นงานวัดครับวันนี้ครับ ช่วงนี้งานก็จะน้อยๆหน่อยนะฮะสำหรับช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ก็ค่อยๆทำไปครับมีงานตัวไหนที่ทำได้ก็ทำไปฮะดีกว่าจอดครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นฮะที่น่าจับตามองนะครับ ฮิตาชิครับ ZX 200 รุ่น1นะครับ ถือว่าเป็น ของดีราคาไม่แรงนะฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่ กำลังมองหารถรุ่นนี้นะครับ โดยส่วนตัวที่ใช้งานมานี่ ผมว่าโอเคครับไม่จุกจิกฮะไฟฟ้าไม่เยอะนะครับรุ่นนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าน่าใช้ฮะ ส่วนราคานี่ ตามสภาพครับ แล้วแต่ใครจะหาได้สภาพไหนนะฮะ แต่สำหรับผมเนี่ย บอกได้เลยว่าผ่านครับรุ่นนี้นะฮะ อะไหล่หาง่ายครับมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะตามร้านอะไหล่รถแบ็คโฮนะฮะ สำหรับไฟฟ้าก็ไม่เยอะฮะมีแค่ มอเตอร์คันเร่งไฟฟ้านะครับอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรฮะ ดูแลรักษาง่ายครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์อีซูนะฮะ 6BG นะครับ ถือว่าอัตราการกินน้ำมันถือว่าประหยัดมากครับ ความกว้างของใบแท็กคันนี้นะฮะจะอยู่ที่80 เซนนะครับ ราคาเอามาไม่แพงมากครับ จับต้องได้ฮะ ซึ่งมาเทียบกับการทำงานแล้วเนี่ยผมว่าคุ้มเกินราคาครับ ความเร็วหายห่วงครับ ขุดแข่งกับเจ้าตลาดหลายๆยี่ห้อได้เลยนะฮะรุ่นนี้นะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้ไม่มีควันเลยครับนี่ฮะ ควันบางมากฮะแทบจะไม่มีควันนะฮะ ก็ซื้อมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็มี เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกจุดนะครับแค่นั้นเองนะฮะ ส่วนที่ต้องทำต่อก็คือ จะมีสลักบุ้งกีนะครับที่มีหลวมอยู่ นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีแผนเปลี่ยนปุ้งกีใหม่ด้วยครับ รู้สึกว่าปุ้งกีตัวนี้จะเล็กไปหน่อยนะฮะ ซีลกระบอกไม่มีรั่วฮะแห้งดีทุกจุดนะครับปั๊มเปิมไม่มีปัญหาฮะ นี่ครับ ไม่มีควันเลยนะฮะ นี่ฮะตัวเดินแรงครับโซ่ใหม่2เส้นนะครับใบแท็กหนาครับ อย่าจมเด้อ ดินน่วมฮะตรงนี้ฮะต้องระวังหน่อยนะครับ อันตรายครับ สีสันนี่ถือว่ายังสดอยู่เลยนะฮะ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้ครับ นี่แหละฮะการทำงานของเจ้าฮิตาชินะฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่ สนใจอยากจะเลือกใช้ รถขุดรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ ลองแวะเข้ามาชมได้ครับคันนี้ไม่ได้ขายนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ส่วนใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถรุ่นนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นเลยครับที่น่าใช้เหมือนกันนะครับ ราคาไม่แรงมากฮะราคาจับต้องได้นะครับ การทำงานนี่ต้องถือว่า คุ้มเกินราคาครับ อะไรหาง่ายฮะอะไรหาง่าย ลองดูครับท่านใดที่กำลังสนใจอยู่นะฮะ หรือมีข้อสงสัยอะไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับผม นี่แหละฮะการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับเป็นช่องน้องใหม่นะฮะ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ช่องรถดั้มเงินล้านนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ